เอาเลยครับ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง อีกหนึ่งดอกครับ กำลังงามเลยครับ เห็ดตะหมากแดงไงเนาะครับ แล้วโอ้ยสุดยอดยังงามเลย เห็ดตะหมากแดงนะครับเนาะ โอ้ย นี่ แกงแซ่บด้วยครับเห็ดชนิดนี้ผมบอกให้ ทีเด็ดเลยนะครับ ครับนี่ได้สองดอกนะครับเนาะสำหรับเห็ดไอ้ น้ำหมากแดงของเรานะครับเนาะ โอ้สามดอกเลยนั่นดอกหนึ่ง ใกล้ๆกัน โอ้ดอกนี้กำลังจุ่มเนาะ อืม เนี่ยครับเห็ดแดงครับ ดอกงามๆเลยครับ นี่ครับหนึ่งดอก นี่ครับ มาแล้วครับหนึ่งดอกครับ เห็ดโอ้เห็ดแดงไงนะครับเนาะ ไกลๆนะครับ นี่เห็ด โอ้ยังงามเลยครับ โอ้นี่ นะ สองดอกเลยครับพี่น้อง มานี่ อืม ดอกงามเลยพี่น้อง อืมคุณนะ ดอกยังงามเนาะครับเนาะ อืม เขากำลัง อันนี้นะครับเนาะ เขาพร้อมที่จะขึ้นจากดินแล้วเนาะ กะ ดอกยัง ถือว่าว่าท่านแก่แล้วครับเนาะกินได้นะครับเนาะ อืม อืมเห็ดดินนะครับเนาะ ดอกกำลังงามๆเลยสองดอกนะครับ โอ้ มีดอกหนึ่งครับข้างหลังนะ ดอกหนึ่ง นี่นะครับเนาะ
เหยียบ
โอ้ครับพี่น้องนี่ดอกนึงนะครับละอันนี้ดอกไงเลย อ๋อ
โอ้ยมันก็
เห็ดเผา นี่นะครับอีกดอกนึง
แม่นบ่ หึ
อืมเห็ดหน้าแลครับนี่ เห็ดหน้าแลเนาะครับเนาะ เห็ดชนิดนี้แซ่บด้วยครับเอาไปแกง อ่ะอีกดอกหนึ่ง ใบไม้บังเลยนะ นี่นะครับนะ อืม นี่นะครับ โอ้ กำลังหลายเลยครับนี่นะครับแล้ว นี่ปลาเห็ด <laughs> นี่ครับ อืมเห็ดดินนะครับละ หลายเนาะ เนี่ยพี่น้อง นี่นะครับ เห็ดดินเนาะ หลายครับ ปลานี่ปลาไงเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ อีกดอกนึงนะครับ นี่ครับ นี่ก็ปลา <laughs> ปลาเห็ดนะครับปลานี่ก็ปลาใหญ่นะครับ ยังไปใช้กับพอแต่เห็ด ครับพี่น้องเห็ดแดงครับ
ดูดิเต็มเลย
โอ้ครับปลาเห็ดเนาะครับ เห็นเนาะหัวปลาเห็ดเห็ดแดงเนาะ โอ้ยงามครับยังไงเลย เห็นนะครับ นี่นะครับ เห็ดอันนี้เห็ด เห็ดไรครับมีปลาปลาเห็ดเนาะครับเนาะ
ใช่ไหมเขาดูก่อน
นี่นะครับเนาะ มีทางเก็บเอาเนาะครับ <laughs> เจอปลาเห็ดแล้วครับ ปลาไงนะครับเนาะ อืม เขาเหยียบ
แทงมันเน่าแล้ว พอแล้วเน่าแล้ว
มันจะ เผาเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ เห็ดอีกดอกนึงนะครับเนาะ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ย ปลาเห็ด เนี่ยครับ เนี่ยครับเห็ด จะมาแล้วครับเนาะ ดอกหนึ่ง มีเสียงรถเนี่ยใกล้ถนนนั่นแหละ นี่ครับเห็ด
โอ้ย
แดงแล้วครับ
เอาอยู่เหรอ
เอาครับ
เป็นเชื้อราดิ
เอานะครับเดี๋ยวไปล้างเอานะครับ
ไม่ ไม่ นั่นน่ะไอ้หลังเห็นนั่นน่ะ
เห็ดนะครับโอ้ เป็นเห็ดดินนะครับเนาะ งามเลย อืม ครับพออีกแล้วนะครับเนาะ เห็ดแดงเนาะครับเนาะ ดอกย่างงามเลยครับพี่น้องกำลังโผล่ขึ้นจากดินใหม่ๆ โอ้โหอีกดอกนึง นะครับอีกดอกนึงนะครับ นี่ก็อีกดอกนึงนะครับเนาะ ปลาเห็ดเนาะครับ อืมยังงามเนาะครับเห็ดแดง อืมอืม เห็ดแดงนะครับเนาะ ยังงามเนาะครับ นี่คือดอกนึงนะครับ โอ้ย ดอกยังงามเนาะครับเนาะ <laughs> ดอกหางสามว่าเป็นยัง นี่ครับ โอ้ยพี่น้อง อ่อนซ้อนด้วยกัน โอ้ เครื่องโหลดครับ นั่นดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่ครับ
โอ้อันนี้สวย
ดอกยังสวยเลยครับ
ไม่เห็น
กำลังเป็นจูมนะครับ โอ้ยังเสียบแล้วครับ เอามาแกง สองดอกครับสองดอกเลย
เยอะ
หนึ่งก้อนเนาะ ดินนะครับ อืม อีกดอกนึงนะครับเนาะ เห็ดดิน นี่เห็ดดินนะครับอีกดอกนึง
ไปไหนอ่ะ ไม่ใช่
ไปออกไปขนาดนั้น
อีกนั่นน่ะ
ป่าเห็ดนะครับ หนึ่งดอก อ๋อ
นี่นะครับผลงานมื้อนี้ครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ผมนำกับช่อง Hin Channel ครับขอบคุณครับ